เอาละครับ เราก็กลับมาที่พลาดไปก็คือเรามันบอกให้หากระโหลกม้าใช่ไหม เราก็กลับมาตามหาแม่นางเอกพร้อมกับตอนที่ เออตอนเนี้ยปราบพ่อนางเอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะมาลองบอกแม่นางเอกดูสิ แต่พอปรากฏว่ามาแล้วหาไม่เจอ ทีนี้เราก็ไปอ่านวิกิมาว่ากะโหลกม้าอยู่ทางขวาขวา แล้วก็มาถึง ซึ่งข้างหน้าวินวอล์กอยู่ เยอะจังวะโอ้โหซึ่งมันวางเป็นแอเรียเอาไว้เลย พอเดินเข้าใกล้ปุ๊บปรากฏว่ามันบอกง่ายๆเลย นี่คือกระโหลกม้าของอาร์คอสกิล กระโหลกม้า เอาอันนี้กลับไปให้ แล้วมันจะให้เวทที่สามารถขี่ม้าผีได้เดี๋ยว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 แล้วไปคืนที่ไหนแล้วเนี่ย เอ้า ไม่ต้องไปคืนที่ทางออกหรอ มาคืนแถวนี้เหรอ โอ้โห มันตามมาขนาดนี้มึงไปเก็บไปเองอ่ะ อันนี้ครับ
Arvak!
Arvak
You saved him!
คุณช่วยเขาได้เหรอ
His soul is free, I can feel it!
ตอนนี้วิญญาณ เขาเป็นอิสระแล้ว ฉันรู้สึกได้
He's such a loyal beast.
เขาเป็นอสูรที่จงรัก
Here,
ภักดีมาก
I'll teach you how to call him to you.
นี่ ฉันจะสอนคุณว่าจะเรียกเขา ยังไง
He'll help you get around this wretched place. But I'm sure he'd be much happier someplace sunnier.
เขาจะ ช่วยคุณในการวิ่งอยู่แถวนี้ และ ฉันก็คิดว่า
Goodbye, hero. Take good care of Arvak for me.
เขาคงมีความ สุขที่ได้วิ่งอีกครั้งหนึ่ง
Such a good horse.
ลาก่อนฮีโร่ ดูแล Arvak ดีๆให้ด้วยนะ เราไปอย่างนี้เลยเหรอ และเมจิก พาวเวอร์ Arvak Arvak ไหนวะ Arvak อะไรมึงเนี่ย แวมไพร์เดิน โอ้ เวทเยอะดีแฮะ เวลาเป็นแวมไพร์อะ แบบเข้าสายแวมไพร์ สามารถดูดเลือดได้ ไม่เห็นมันมี summon Arvak อะไรเลย อะไรอ่ะ หรือว่ามันอยู่ในไอเทม นี่เหรอ ไม่ได้ หัวกะโหลก Arvak บุ๊ก ไม่ใช่ เคว้งหายไปแล้วด้วย เดี๋ยว จะเรียก Arvak ออกมายังไงอะ ไม่นี่แปลงเป็นแวมไพร์แล้ว แปลงกลับ แปลงกลับ เอ๊ะ นี่ไง อยู่เว็บบนสาย Conjuration มือ มือขวา นี่โอ้ เรียก Arvak ออกมา ขึ้นคี โอ้ อย่างนี้นี่เอง Arvak สามารถใช้ในโลกวิญญาณได้ โอ้ ให้เป็นเวท เรียกได้หกสิบวิเหรอ ถ้าเห็นถ้าจำไม่ได้ไม่ผิด อ้าว ทำไมเรียกไม่ได้ อืม อ้าวแวก โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วพอเราเทนพาร์ทหนึ่งชั่วโมงปุ๊บก็หาย อืม โอเค